ครับสำหรับ ไอ เอ็ม เอ เนี่ยย่อมาจาก International Martial Arts Academy หมายถึงศูนย์ศิลปะป้องกันตัวนานาชาติ เป็นองค์กรที่เป็นศูนย์การฝึกนะครับ เป็นการอบรมศิลปะป้องกันตัวในทุกๆชนิดจากทั่วโลกและในประเทศไทยด้วยนะครับ ในศูนย์ของเรามีทั้งที่พัก มีอาคารฝึกนะครับงานสถานที่จัดเลี้ยงนะครับ แล้วก็ที่พัก accommodation ต่างๆ ที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ยังมีฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษด้วย ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไปเยี่ยมชมในศูนย์ของเรานะครับ ในครั้งนี้เราก็ได้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยในการจัด World ทองอิลมูโดครั้งที่ เจ็ด นะครับ อยากขอประชาสัมพันธ์ทุกๆท่านเข้ามาสัมผัสบรรยากาศที่แปลกใหม่ในศูนย์ของเราด้วยที่พร้าวนะครับ ห่างจากแม่โจ้เพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ เราจะมีการเปิดการแข่งขันทองอิลมูโดโลกนะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างเขาเขาเรียกว่าเป็นการแข่งขัน Mixed Martial Art นักกีฬาที่จะมานั้นจะเป็นศิลปะป้องกันตัวหลายหลากชนิดนะครับ เราจะมีการแข่งขัน สอง วัน คือวันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม และในขณะเดียวกันในวันที่ ยี่สิบสอง นั้นเนี่ยเราจะเปิดอาคารด้วยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านในการที่จะเข้าไปเยี่ยมชม เข้าไปสัมผัสบรรยากาศที่เป็นแนวใหม่ครับ เป็นทั้งรีสอร์ท เป็นทั้งศิลปะป้องกันตัว เป็นทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วเราก็ไม่คิดค่าบริการด้วย เราเป็นองค์กรที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ เรารวบรวมเยาวชน แล้วก็นักศิลปะป้องกันตัวนั้นมาไว้ด้วยกันจากทั่วโลกเพื่อทำประโยชน์เพื่อสังคมครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ